เฉินหลงมีอายุใกล้ 70 ปี ยังคงรับงานบู๊โซเชียลช็อกภาพล่าสุดค่ะ แม้จะมีอายุใกล้ 70 ปีแล้วแต่เฉินหลงยังคงรับงานต่อเนื่อง เล่นฉากบู๊ตัวเองอยู่เสมอ และดูอ่อนกว่าวัยเมื่อเทียบกับคนที่อายุใกล้เคียงกัน ทว่าล่าสุดในระหว่างเมื่อเทียบกับคนที่อายุใกล้เคียงกันนั้น ไปร่วมงานอีเวนท์ที่เสฉวนประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ของเฉินหลงได้ทำให้แฟนๆหลายคนรู้สึกตกใจพอสมควรค่ะที่เจ้าตัวนั้นดูแก่ลงไปมากเมื่อเทียบกับภาพก่อนๆในเวลาไล่เลี่ยกัน แม้ภาพของเขาจะไม่ได้แตกต่างจากอายุคน 70 ส่วนใหญ่ แต่ก่อนหน้าเฉินหลงยังรับงานอย่างต่อเนื่องและดูมีสุขภาพดี อ่อนวัยอยู่เสมอก็ทำเอาหลายคนนั้นอดแปลกใจภาพล่าสุดมิได้ค่ะดีตำนานกังฟูดูผมบางและผมเป็นสีเทาอย่างเห็นได้ชัด ขณะที่ใบหน้าของเขาดูเหมือนมีรอยย่นลึก และมีหนวดเคราสีขาวเงินบางครั้ง ภาพดังกล่าวกลายเป็นประเด็นทั่วโลกออนไลน์ของจีน แฟนบางคนสงสัยว่าเขาอาจจะลืมย้อมผม บางคนก็สงสัยว่าเขาอาจมีโรคโปรเจกต์ใหม่ที่ต้องใช้ภาพลักษณ์แบบนี้ และบางคนก็มองว่าอาจจะหมดเวลาบู๊สำหรับเฉินหลงแล้ว เห็นภาพนี้แล้วอยากแทบร้องไห้ค่ะ ชาวเน็ตคนหนึ่งบอกว่าในขณะที่บางคนบอกว่าเกษียณแล้วไปพักผ่อนให้เต็มที่เถอะเฉินหลง แน่นอนว่าเฉินหลงคงยังไม่เกษียณง่ายๆ เขาเพิ่งประกาศรับงานบทมิสเตฮานใน Karate Kid 4 และมีหนังวิ่งสู้ฟัดภาคใหม่ในเร็วๆนี้ด้วยค่ะ โดยในคลิปประกาศโปรเจกต์เฉินหลงดูแตกต่างไปจากภาพที่ออกงานอีเวนต์มาก รวมไปถึงภาพโฆษณาที่ถ่ายร่วมกับ V แห่งวง BTS สำหรับบริษัทแห่งการลงทุนในอินโดนีเซีย ที่เฉินหลงก็ยังดูอ่อนวัยกว่า 69 ปีของตัวเองมากเช่นกันค่ะ